ไม่ได้กินดีๆแล้ว
แกงเหม็นหมดอ่ะ เครื่องแกงหอมๆนี่กลิ่นเปลี่ยนหมดอ่ะ
ลูกพี่ผมขอชิมหน่อยได้ไหม
ฮะ
ขอชิมหน่อย
หิวเหรอ
ผมอยากจะรู้รสชาตินี้มันเป็นยังไงนี่
เดี๋ยวอันสุดท้ายเลยเราจะใส่ผงมาชาล่าด้วย
มาอ๋อมาชาล่าเหรอ
อ่าขอผง
ชี้ตอนนี้ก่อนได้ไหมไม่ใส่ผมมาชาล่า
โอ้ไฟรู้แล้วพี่ไฟรู้มันคือผงอะไรนะพี่
ผมมาชาล่า
ผงมาชาล่า
ทุกคนดมครับทุกคนดม
อืม
ชิมได้เลยชิมได้เลย
ก็ต้องใช้นิ้วก้อยนะ
โอ้นี่มาฮะ
เอานี่เขาใช้นิ้วก้อย
นี่ไง
อะไรนะนิ้วอะไรนะ
นี่ก็
นิ้วก้อย
นี่ก็ อร่อย
ล้อ
ถ้าชิมขนาดนั้นเอาข้าวเลยไหม เอาข้าวด้วยไหม
ได้เหรอลูกพี่
อืม อ่า
เออ
โอ้
อ่า
อู้อู้ ตาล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 า
นี่เขาค้ากันอย่างนี้จะอร่อย นี่ อร่อยแน่นอน